โอ้ย มาแล้วพี่จ๋าพี่น้อง สวัสดีจ้าสุผู้สุคนมาแล้วพี่น้อยมาแล้วพี่น้อง มาแล้วขึ้นฮอดคิดถึงกันบ่จ้าสุผู้สุคน มาบัดนี้แม่น้อย แม่น้อยไปไสบ่ได้จ้าพี่น้องโควิด เขาล็อกดาวน์พี่น้องเอ้ยให้อยู่แต่เฮียนแต่ซ่านนี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินพี่น้องงานก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ เขาล็อกดาวน์เขาก็ต้องล็อกดาวน์ของเขาหยุดเชื้อเพื่อร้อยเพื่อทุกคนนะคะ ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้นหอยแมงภู่สองกิโลพี่น้อง มาจ้า คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนพักพี่น้องพัก หิวพี่น้องหิว งานบ่เฮ็ดดอกเฮ็ดงานบ้านอยู่บ้านซื่อๆ กินแล้วก็นอน ลืมบอกพี่น้องไก่ทอดหมูทอด กรอบนอกนุ่มในนะคะ ไก่หมูไม่น้อย ตำข้าวปุ้นหอยแมงภู่ เอาผักออก มันเคี่ยง เคี่ยงการกิน หอยแมงภู่สองกิโลพี่น้อง เราใช้จาน หอยหน่วยน้อยหน่อยพี่น้องหอยก็ได้ ถ้าลังอันก็บ่มีหน่วย ซื้อมาสี่กิโลพี่น้องมื้อเนี่ย ไป หัวปาก ซื้อหอยมาสี่กิโล ไม่น้อยพ่อใหญ่พ่อใหญ่วัดกันเดียวสอง ลาดิเซียน บาน มาหุ่น จับ จับพี่น้องจับ ผักกระบักบีโอด้วยพี่น้อง ผักปลอดสาร กรอบ จับเบอร์ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว แม่น้อยกินบักหอยนี่เบิดแล้วพี่น้อง เคยกินแล้วผู้เดียว สามกิโล มื้อเดียว นั่งแจ๊กินซื่อๆ ลวกใส่ข่าตะไคร้ ใบบักกุดโหระพา ปานต้มยำได้เนี่ย แม่น้อยเฮ็ดหอมไม่มีข้าว ล้างไว้ จักว่าจักหนับ เฮ็ดปานต้มยำ จับกับพี่น้องเอ้ย เอาเอาลอย ลอยเข้าไป เนี่ยนะ ดื้อคักดื้อเนี่ยดื้อบ่รู้เรื่อง
Aber da wäre nichts passiert. No, no problem, no happen something.
โอเค danke.
Oh, bravo, bravo.
Wie viel Uhr kaufst du?
Ein, ein Hundtelefon work now.
Ja.
Ja.
Danke.
Timmy ging kau, Timmy rot. Come, Timmy, Timmy, come. Timmy.
เจ็บมูเด้คุณ สั่ง
And maybe him sleep one more.
Hey, lass das schlafen.
Cookie Land, Cookie Land. Ah, Ma Markin, Markin, and you Adnam.
<laughs> มึนยังมามึนบ่รู้เรื่องคักเนี่ย
Which Pampers? Wait.
เออ Alles Alles okay? Alles okay? Ja, nein. มิลิน อันนั้นลอยเข้าไป เอาไปใส่ปากเด้อ อย่าไปใส่ปากเด้อยายตีเด้อ นะโอ้ยนั่นนั่นบ่นั่นบ่มึนบ่บาดนี่ คันบ่เก็บมันก็สิบ่เศร้าสิปล่อยให้มันเก็บ นั่นละ
Timmy ไปไหน
ฮะ
Timmy.
อีกไว้นี่ มันสิล่มมันสิล่มมิลินเอ้ย ฮัลโหล กุ๊กกุ๊ก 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 เอาสิจมไปใส่ป่ะนี่ ยายสิจมไปใส่ ว่ามันฆ่าดิละ มันเคี่ยง ลูกเคี่ยงลูกโอมาสั่งนี่ขางนี่ เอาเอาโอ้โอ้โอ้ลมลูกกูลม เออมันสิลม โอ้โอ้เงี้ย ปาดทั่วมึงก็แห้งหลายแถวะ อื ม หืมเอาเฮ็ดจังไดเออเอาสิเฮ็ดจังได เออเอาสิเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดกูจังสิคักเอา เอา เอาลง ลูกเรานอนอยู่ในรถพุ่น บักน้อยๆมันนอนอยู่ในรถพุ่น มันปล่อยลูกมันถิ่มไว้ คุณสร้างโทรนำมันบ่รับโทรศัพท์ เก็บบ่บาดนี่ เออ เก็บบ่ <laughs> เก็บบ่ <laughs> มึนคักมึนบ่มึนซึ้นลื่น